อ่ะวันนี้มาแบบยิ่งใหญ่อลังการเลยเฟิร์นอ่ะเป็นไงคะทีมอะไรอ่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเรียกว่ามาในธีมมหานครเย็นทั่วหล้านะคะ แต่งมาเป็นนางสงกรานต์เลยค่ะ เพราะว่าที่ยุวเฟิร์นอยากแต่งเป็นนางสงกรานต์เนี่ยเกิดจาก story ตัวเองด้วยที่เมื่อก่อนเป็นนางงามเดินสายมาก่อน แล้วก็เราก็ประกวดบ่อยในช่วงช่วงสงกรานต์เนี่ยถือว่าเป็นฤดูของนางงามเดินสายเลยนะคะ ก็คิดว่าเออถ้าเราเข้ามาในกองใหญ่เนี่ยเราก็อยากดึงตัวตน story ของเราตรงนี้นำมาใช้อยู่นะคะ แล้วก็ปีนี้เนี่ยองค์การยูเนสโกนะคะ อันที่จริงมาตั้งแต่ปีที่แล้วแหละตั้งแต่ปีที่ได้นะคะ ในเดือนตุลาคม องค์การยูเนสโกนะคะ ให้สงกรานต์ของไทยนะคะ เป็นภูมิปัญญาที่จับต้องไม่ได้ เข้าองค์การยูเนสโกเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็อยากเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งให้กับไทยแลนด์ของเรานะคะ ก็เลยมาธีมสงกรานต์แบบยิ่งใหญ่จัดเต็มแบบนี้ค่ะในปีนี้
มูลค่ากี่บาทคะวันนี้
โอ้โห มูลค่าเหรอ เรียกว่าเกือบแสนบาทเลยทีเดียว เพราะว่าหนึ่งการที่จะทำขบวนที่อลังการยิ่งใหญ่นกยูงตัวใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็การที่จะมีคนนำนะคะในแต่ละขบวนเนี่ย เรียกว่าจัดเต็มมันก็ต้องมีการใช้งบต่างๆ ยิบย่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วชุดล่ะคะวันนี้จัดเต็มไหม
โอ้โห เรื่องชุดก็คือต้องบอกว่าจัดเต็มแล้วแล้วจะบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยเพิ่งแบบ fitting กันแบบสดๆร้อนๆ แก้แบบแก้หน้างานเลย เรียกว่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดนะคะ ส่วนเรื่องของชุดเนี่ยหนูคิดว่าทางกองมิสแกรนด์กรุงเทพสระบุรีเนี่ยจัดเต็มให้เราอยู่แล้ว สวยทุกวันแน่นอนค่ะ
เขาบอกว่าเต็มสิบไม่หักเลยยุวเฟิร์นสิบสิบสิบเลย
อ๋อ ตำนานที่มาของสิบ สิบ สิบ ก็ต้องเป็นแบบนั้นตลอดไปค่ะ ยังไงก็อยากให้แบบสิบ สิบ สิบ ในทุกๆวันนะคะ อยากให้เชียร์หนู แล้วก็รอผลงาน รอชมของผลงานหนูด้วยในแต่ละวัน มันจะต้องสิบ สิบ สิบ แน่นอน
เขาบอกว่าวันนี้มาโดดเด่นมากแบบกินรอบวงไปเลย
โอ้โห
เออ
ต้องได้เขาเรียกว่าเป็นการวางแผน เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็คิดเสมอว่าการที่เราจะมาเปิดตัวผู้เข้าประกวดทุกคนวันแรกเนี่ย มันต้องมี signature ต้องมีเรื่องราว เราจะทำยังไงกันให้แบบเออมันว้าวทุกคนเป็นที่จดจำ วันนี้หนูคิดว่าพี่ๆทีมงานหลังบ้านทุกคนแล้วแล้วรวมถึงตัวหนูเนี่ยทำสำเร็จละ เพราะมันเป็น challenge ที่ทุกคนพูดถึงอย่างที่พี่บอก มันทำให้หนูภูมิใจแล้วก็ คิดว่า ตรงนี้มันคือสิ่งที่ต่อยอดให้หนูมีซีนต่อไปได้ แล้วก็อยากจะฝากติดตามต่อไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
คิดยังไงคะว่าเขาบอกว่าเราอาจจะจับมือแบบสองคนจับมือแน่นอนยุวเฟิร์นในนั้น
คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีค่ะ <laughs> ดีมากๆ แล้วหนูก็ทำได้ด้วย หนูจะทำให้ได้
กดดันตัวเองไหมพอเวลาแบบหลายคนบอกอย่างเงี้ย
สำหรับความกดดันนะคะ ช่วงแรกอาจจะมีแหละ เพราะว่าหนูก็เริ่มมาจากนางงามเดินสายมาก่อนเนาะ อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องจังหวะจะโคนของการประกวดเวทีใหญ่มากมากน้อยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนนี้ด้วยความที่เราเป็นแบบสายการแสดงนางรำแดนเซอร์มาก่อน หนูคิดว่าหนูเอาอยู่ หนูเวลา on stage หนูจะทำให้ enjoy สนุกสนาน ผลงานออกมาให้มันเต็มที่เชียร์ให้มันสนุก ทำทุกอย่างให้มันเอ่อ power พลังให้มันแบบว่า กรี๊ดกันไปเลย อันนี้คือไม่กดดันแล้วไม่มีอะไรน่าห่วง
ความพร้อมตอนนี้ก็คือเต็มร้อย
เต็มร้อยค่ะ เต็มร้อยเขาเรียกว่าดับเครื่องชนกันเลยทีเดียว
อืมอ่ะงั้นฝากหน่อยค่ะฝากแฟนๆให้เชียร์หน่อยแล้วก็ฝากเข้าด้อมหน่อยค่ะ
ค่ะ ยังไงนะคะในปีนี้นะคะยุวเฟิร์นนะคะยุวพรทรงงามมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครนะคะ ก็ อยากฝากพี่ๆทางบ้านนะคะ แล้วก็รวมถึงแฟนนางงามทุกท่านเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ยุวเฟิร์นนะคะมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครคนนี้ด้วยนะคะ อยากให้เข้าด้อมกันเยอะๆ วันนี้ด้อมหนูก็แบบทรงพลังมากนะคะ ปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าจะทำให้ดีที่สุดตามรอย บี ทรี บี พี่อิงฟ้าเลย
โอเคค่ะ เดี๋ยว